สวัสดียามเช้าค่ะทุกคน เอาบรรยากาศสดชื่นยามเช้าๆมาให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะ เดนมาร์กหนาวมากค่ะวันนี้ แต่ท้องฟ้าสดใสสวยงามค่ะ ค่ะ ยอดหญ้าเป็นน้ำแข็ง หนาวเย็นหนาวเย็น หนาวเย็นแต่ก็สวยงาม วันนี้ไม่มีลมเลยนะคะ ทุกครั้งทุกวัน <laughs> ทุกวันลมจะแรงมาก วันนี้ลมสงบนิ่ง ค่ะ พาไปเดินชมรอบๆบ้านป้าอุไรนะคะ ชมบรรยากาศรอบๆบ้านค่ะ กับ อากาศสดชื่นสวยงามวันนี้ค่ะ ตั้งเขามาอีกแล้ว หิมะจะตกอีกไหมเนาะวันนี้ พามาชมบรรยากาศกันนะคะทุกคน บรรยากาศยามเช้าประเทศเดนมาร์กค่ะ เอาความหนาวเย็นมาฝากเพื่อนๆ น้ำรองเอาไว้ก็เป็นน้ำแข็งไปแล้วค่ะ กระติกนี้แช่หอยนางรมไว้นะคะเนี่ยเป็นน้ำแข็งไปด้วยเป็นตู้เย็นแช่แข็งไปเลย ค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะโชคดีมีความสุขกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ